สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเครื่องมือสวนต้อนรับหน้าฝน ปีนี้คุณผู้ชมเหมือนเดิมคลิปนี้คลิปสุดท้าย EP ที่ 3 วันนี้เราอยากจะแนะนำในส่วนงาน 40 โวลต์ Max จากทางแบรนด์ Makita ในกลุ่มงานเครื่องมือสวนคุณผู้ชมจินตนาการภาพตาม มีเนื้อที่ไร่ หรืองานสวนของคุณผู้ชมเนี่ยมากกว่าประมาณ 1,500 ไร่คุณผู้ชมเปรียบเทียบง่ายๆกับเหมือนสวนนงนุชหรือคุณผู้ชมมีพื้นที่สนามกอล์ฟที่มีพื้นที่เป็นพันๆไร่ ต้องการเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ และพละกำลังในการใช้งานที่ค่อนข้างสูงมากๆ ถ้าหน้างานของคุณผู้ชมเนี่ยมีความต้องการที่จะใช้ในส่วนของเครื่องมือเอง หรือตัวแบตเตอรี่เองที่เป็นระยะเวลานานคุณผู้ชมต้องการเครื่องมือหรือแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูงในการใช้งานในส่วนงาน 40 โวลต์ Max จากทางแบรนด์ Makita จะตอบโจทย์คุณผู้ชม จะพูดถึงในส่วนกลุ่มงานของการตัดหญ้า การตกแต่งพุ่มและสนามหญ้าลานกว้างๆในกลุ่มงาน 40 โวลต์ Max จากทางแบรนด์ Makita เนี่ยก็จะมีเครื่องมือที่ตอบโจทย์คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้าเครื่องตกแต่งพุ่มเอง หรือว่าจะเป็นในส่วนของรถเข็นตัดหญ้าก็ตาม ในส่วนที่ 2 เรากำลังพูดถึงในเครื่องมืออเนกประสงค์เครื่องมืออเนกประสงค์ในรุ่น 40 โวลต์ Max จากทางแบรนด์ Makita ที่มีหัวเปลี่ยนมากมายรองรับหลากหลายหน้างาน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหัวเปลี่ยนเลื่อยโซ่ ตัดแต่งกิ่ง หัวเปลี่ยนตัดแต่งพุ่ม หัวเปลี่ยน blower หัวเปลี่ยนรีดน้ำหรือหัวเปลี่ยนขัดพื้น และยังมีหัวเปลี่ยนอื่นๆอีกมากมาย ในส่วนที่ 3 เรากำลังพูดถึงในส่วนกลุ่มของ power pack Power Pack คือเครื่องมือเก็บแบตเตอรี่ที่คุณผู้ชมจะสามารถนำไปต่อไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ blower เป่าลม เครื่องตัดหญ้ารถเข็นตัดหญ้า สามารถนำไปต่อในกลุ่มงานของเครื่องมือช่างได้คุณผู้ชมในส่วนสุดท้ายในส่วนของเลื่อยโซ่ตัดไม้ที่มาพร้อมกับระบบ safety ถึง 3 จุด ขนาดความยาวบาร์ 12 นิ้ว มาพร้อมกับประสิทธิภาพการตัดที่สูง สุดท้ายนี้ขอให้ผู้ชมเลือกใช้เครื่องมืออย่างถูกต้องตามลักษณะหน้างานของผู้ชม ไม่ว่าจะเป็น 12 โวลต์ 18 โวลต์ หรือ 40 โวลต์ Max จากทางแบรนด์ Makita ก็ตาม และสุดท้ายนี้คุณผู้ชมเหมือนเดิมอย่าลืมรักษาสิทธิ์ของคุณผู้ชมไม่ว่าซื้อสินค้าออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตาม อย่าลืมแจ้งทางร้านให้ลงทะเบียนเพื่อรักษาสิทธิ์ warranty 1 ปีจากทางแบรนด์ Makita แล้วพบกันคลิปหน้าครับ